เมื่อเกมตึงแล้วใบตาย รอบนี้ก็กะแคมป์ไปเลยสิคะ แต่เอ๊ะ อ้าวมีตัวใช่
ตกใจตั้มตกใจ อ่าน้องใบเฟิร์นนะน้องใบเฟิร์น
เจอตัวเฉย หายไปไหนแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ใบต้องระวัง เอ้า เอ้าแล้วใครยิงใบ อืม ยิงได้ไงก่อน เหลือตั้ง ยี่สิบสี่ คนนะ นาทีนี้ต้องใช้สเต็ปนักแคมป์แล้วปะ แล้วทุกคนดู เห็นอะไรกันปะ ทุกคนดูดีๆ ข้างล่างมันมีตัว เอ้า เอ้า เขาบวกกัน เขาบวกกันอยู่ เรื่องนี้คนสวยจะไม่ยุ่งค่ะ <laughs> พูดเล่น โห ทุกคนดู ใบยิงเป็นสีแดงอีกแล้ว <laughs> แต่เขาไม่ตายอ่ะ ใบมีแค่ปืนพก เอ้าวง ลืมดูวงเลย เราก็ลืมว่าข้างบนหลังคามีตัวอีกหุย แล้วใดๆคือเพื่อนก็น่ารักมาก วิ่งออกวงไปชูป้า ลงทุนสุดๆเลย น่ารักขอบคุณนะคะ รอบนี้ต้องแคมป์เหมือนเดิม คนยังเยอะอยู่
เอา
เอ้า เอ้า
เอา
เอ้า
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า โอ้ยใบก็คิดว่าเขาจะตายกันแล้ว แต่ใดๆคือเขาย่ออ่ะ จริงๆตอนนั้นใบไม่ได้ตั้งใจย่อเลยนะ แต่ว่าหล่นนะทุกคน อะตามน้ำแล้วกัน ไม่ให้หัวใจด้วย <laughs> เขาคงไม่ใจร้ายกับใบหรอกมั้ง แล้วทุกคนดู โอ้โหโอ้โห เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โอ้โห ไปสัมผัสได้ว่าที่นี้ไม่ปลอดภัย นั่นไงใบว่าแล้ว ไม่อ่อนโยนเลยค่ะ <laughs> ทำคนสวยได้ลงคอ